If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมผมกับผมไอตีปายแกแจ็คพอตนะครับวันนี้ก็อยู่กับ สิบสอง iwinr เฮ้ย ก็มาดูดีกว่านะครับผมว่ากลุ่มนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมแกรนแจ็คพอตนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ช่วงบ่ายตีหนึ่งตีสามก็จะมีแม่ค้ากับเกมอ่าน้องอะไรวะ น้องงองมาลองกองมาลังเกิงมาลังเกนะครับผม <laughs> น้องงูกิงกองหรือว่าอ่าอะไรว่าเพอร์ซิอุสหรือเปล่าวะ เออเพอร์ซิอุสนะ แต่ว่าเราจะมาเล่นแม่ค้ากันต่อเลยเกมนี้ไม่เล่นไม่ได้เล่นทุกวี่ทุกวันแล้วเกินกู ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างไรดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไปรับชมกันดีกว่าไปเพื่อนกดกันเลยเรามาเปิดซิงกันชิงโชคกันด้วยเพิ่มมาเพิ่มทุยเพิ่มมาว่ะ หกมาสองร้อยนะครับผม โอเครู้เรื่องเลยก็มีน้องรอยอารยธรรมมาจากรอบที่แล้ว สี่พันสองร้อย นะครับผมมาเรามาต่อกันเลยว่ารอบนี้มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะ เสียงเก้าอี้ก็ดังออดแอดออดแอดแล้วเกินกู เหมือนจะแบบนั่งๆอยู่แบบยักหลังไปที่ฮาเลยนะท่านผู้ชมนะครับผม แบบนั่งๆอยู่หลังภาคอยู่เออเฮ้ยยักหลังตายกูเรียบร้อย <laughs> อ่ะ สามสิบหมุนมันจะเกลือ เงียบเชียบ เออเอา ง่วงง่วงนะครับมือก็ต้องปั้นโอเคอะไรก็ไม่รู้จังหวะนี้ เอายังไงชีวิตลูกเอายังไงชีวิตแม่ค้าโอ้โหโอเครู้เรื่องเลยผมมาแค่สองหน่วยโอเคมาครับผมนี่เคลือบทอง เคลือบเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่ติดให้กูเลยนะ เออรู้เรื่องเลยแม่ค้าครับวันนี้คือแบบคุณนักแข่งเหลือเกิน จะขายให้หรือเปล่าเนี่ยขนงคณะแบบปลามงปลาหมึกอ่ะเออ ให้สักหน่อยเถอะ เฮ้ย ช่องเดียวช่องเดียวเท่านั้นช่องเดียวเท่านั้นนะครับผมขนาฟาดหน้าไปหนึ่งทีแม่ค้าว่าพูดมากแรงมึง มาครับผมกลับมาอ่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรวะสปอนเซอร์มาที่เรียบร้อยแล้วนะผมเมื่อกี้สปอนเซอร์คณา นะสี่ร้อยห้าแล้วตอนนี้มา เหมือนจะเริ่มมา หมดหมดนี้เพิ่ม bet ดีไหมท่านผู้ชมอุ้ย สวยสวยลูกสวยสวยครับผมหมาม่วงล่องอกหลกอ่องล่องอกหลกอ่อง ลูก A บวก K สวยงามน้องชมพู่บวก Q Q แตก Y Y แตกอะไรต่อเงียบโอเครู้เรื่อง เขาเรียกว่ามาเป็นแบบอ่าค่อยๆมายุ่มยิมยุ่มยำแตกแบบกระเพกกระปลอยนะครับผม โอเคไอเคแตกหวายช่องสองช่องสองติดน้องคานาฟาดหน้าไปหนึ่งทีบวกโอ้โหไม่มีบวกเลยน้ำมงเปรี้ยวช่องเดียวก็ไม่ให้ อ่ะก็เมื่อกี้อ่าขัดข้องนิดนึงนะ กด stop ไป เสียงหายไม่ใช่อะไร ก็คือมาต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผมอาจจะเข็นกระตุกกระตุกแบบกูไม่ตัดต่อนะสัตว์กูกด stop ไปนะครับ มา bet ห้าแล้วนะท่านผู้ชมจาก bet สามนะครับผมอัปเดตกันหน่อยอัปเดต bet เผื่อใครไม่ได้ดูเวลาเฮียกดนะครับเฮียมือไวนะครับหาจังหวะเข้าจังหวะออกไง เข้าปุ๊บก็ต้องกดทันทีเลยนะครับ อย่ารีรอและรอช้าเงียบว่าเงียบแล้ว ปรับ bet อะไรอยู่ในความจังไรทุกที เว้ยเดี๋ยวกูพูด เออมาบ้างเหอะเพื่อนนะ ปาเข้าไปแบบสิบยี่สิบผลแล้วมึงก็เอออย่างนั้นแหละสวย สวยอย่างเดียวสวยอย่างเดียวกินไม่ได้จังหวะนี้ขอแตกได้ไหม กาซัวไปหนึ่งทีโอเคเคมาเต็มจอจังหวะนี้ฮัลโหลเบบีร้องโอ้โหอะไรวันนี้มาแค่นี้เองเออ เอาสิเพื่อน สู้ชีวิตจัดเลยมา ง่วงก็ง่วงกาแฟก็ไม่มีป่านนี้ดึกก็ดึกนะครับผม อ่า ร่างกายต้องการแบบนะกาแฟ จัดๆเลยตอนนี้ปั่นดึกนี่มันแบบทรมงทรมานนะครับผมทานให้ดีนะแต่ว่ามันแดกดีไง เอ้ย แต่สุขภาพมันการนอนดึกกู สักครู่นะผม คอแห้งจัดเลยกู โอเคไป ไปลูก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 ไปสิครับผมโอเคไอ้เพื่อนเลขสิบติดไว้ช่องที่สองป่ามองปลาหมึกมาแล้วมา เออชมพู่บวกเจเจมีวายนะผมเจมีวายวายติดวายอีกหนึ่งที <laughs> โอ้โหเคบวกสิบสวยงาม โอเคลูกมาม่วงเปรี้ยวแก้เจ็บคอแก้เจ็บคอแล้วคณะก็ฟาดหน้าไปหนึ่งทีป้าว่าโอเคลูกเจมาต่อลงต่อเนื่อง shake hand ต่อคิวบวกสิบเฮ้ยคำนวณกี่ combo แล้ววะรัวๆเลยวะวันนี้ แต่ก็ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับผมเพิ่มมาอ่านิดหน่อยนะผมก็หกร้อยแล้วตอนนี้ เรื่อยๆเรียงๆไปเพื่อน เอาจริงแล้วมาขออนุญาตหยอดด้วย bet สิบเลยแล้วกันนะผม สามสิบไปเพื่อน เอาให้สุด เอาให้มันรู้ว่าไข่เป็นไผ่ ไผ่เป็นไผ่นะลูกโอเคครับผม เจ สิบ มามี Y เมื่อกี้สวยงามเรียงไปเลยปลาหมึกสวยงามไอ้ชมพู่มายังไงครับ ช่องแรกช่องแรกช่องแรกคณะที่เถิดคณะโอมะม่วงสวยคณะเต็มจอไปหนึ่งดอกพันสี่สวยครับผมดอกนี้ขึ้น สองเค เป็นที่ร้อยร้อยเรียบ เออนี่อะไรครับผมคือเราต้องรอแบบดอกใหญ่สักดอกหนึ่งนะครับเราจะแบบมีสปอนเซอร์ตั้งตัวนะ อ่าสุดยอดเลย ได้อยู่ได้อยู่มามามา ขออนุญาตเลยสามสิบเลยมาหยอดกันรู้สึกว่าเหมือนจะมาแล้วนะผม หลังจากที่แข่งมานานนมนะนมนาน เชื่อกูเดี๋ยวต้องมาสักดอกนะ นะ ไปลูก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 กำลังพูดพูดอยู่กูนี่ตาจะปิดจังหวะนี้ง่วงก็ง่วงมือก็ต้องปั่นโอ้ my god เรื่องมันหลายเกมมากเลยเอาจริงๆนะผมอืม ทรมานเหลือเกินร่างกายสังขารฉัน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทำไมกดซับกดไลค์นะผมนะนะจ๊ะคนดีของฉัน เฮ้ยเฮ้ยกินตัวโตกินตัวโตมันตด <laughs> กูเนี่ยตดเดี๋ยวไปแล้วนะ เฮ้ยเร็วพันสี่แล้วเอาไงดีวะ เอายังไงเอายังไงเอาช่วยชัดเอาช่วยชัดผมเลขสิบปาจังหวะนี้น้องชมพู่มาหรือเปล่าชมพู่ช่องแรกเท่านั้น เอาหัวชมพู่ติดคณะคณะติดชมพู่ไม่ชมพู่มาครับผมสรุปสามพันสองโอเครู้เรื่องเลยตัวแพงจัดประหลัดบอกกันเลยนะครับผมตัวนี้ เออมันต้องได้แบบนั้นสิครับท่านผู้ชมนะ สามพันห้านะผมโอเคฟื้นคืนชีพมาอ่า ห้าเค แล้วนะผม โอเครู้เรื่องเลยมา bet สี่นะผมตอนนี้ bet สี่สิบไม่สี่บาทนะ <laughs> ขอสวยๆเลย ขอสวยๆเลยลูกแม่ค้าครับผม มาให้ครบองค์มาให้ครบองค์ครับหนึ่งสองสามสี่โอเคครบครับผมไป ล่องเรือมาหารักสักคนกันต่อเลยแล้วกันนะผมจังหวะนี้ สิบสองบนวะ Come on baby come on baby เออเคลือบมาเคลือบให้หมด หมุนๆไปลูก โชว์พึมพึมโชว์พึมพึมใบเคมามี Y สองสามครับผมช่วงที่สองช่วงที่สามติดน้องอะไรต่อไปแป๊บเมื่อกี้มองไม่ทัน Q บวก A A บวก Q เลขสิบมาครับผมโอเค Y หมดไปที่เรียบร้อย โอเคหลายคอมโบอยู่ได้คูณมาคูณห้าแล้วนะ เราต้องมาลุ้นกันว่าจะมันจะแบบยังไงวะคำนวณโหดมันโกดหมีหรือเปล่า จ่ายจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยเพื่อนจ่ายหน่อยเพื่อนอ่ะ กูว่าเกลือแล้วดูทรงนะครับผมโอ้ my god เม็ด ว่าเม็ดนะเหล่านี้ นะดูจากทรงแล้ว อ่ามาแบบลายเคงแล้วเกินลายนี้นะผม ไม่ ไม่ใช่ลายสวยอะไรเลยนะลายเคงโอเค สี่เก้าหก อืม ทีนิดทีหน่อยก็ได้ว่ากูมา อดทนกัดฟันกันต่อไปเรามาสู้กันให้ถึง สิบเค แล้วกันนะครับวันนี้ไหนๆก็ ห้าเค แล้ววันนี้ เอ้ยวันนี้วะตอนนี้ พูดซ้ำซากวนไปวนมานะกูนะบางทีนะผมสมองก็เบลอเบลอขออภัยกันด้วยนะผม มันง่วงจริงง่วงจังเลยวันนี้นะผมนอนน้อยมากช่วงนี้ กลางวันแม่งก็ปั่นก่อนนอนก็ปั่น ดึกก็ปั่นโอ้ my god หัวฉัน ฝ่ายได้แบบแต่ละช่องนะคลิปนะผมโอ้เหนื่อยเหนื่อยจริงหลายเกมนะท่านผู้ชมไม่ใช่เล่นแบบเทคเดียวแบบโบบะกระหล่ำดอกกระหล่ำปีเล่นหลายเกมนะครับก็เปลี่ยนวนไปเรื่อยๆนะครับ เราอย่าแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับผมอย่าแบบ ยึดติดกับเกมเกมเดียวนะ เออไม่แตกก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละง่ายๆนะผมแล้วก็วนไป ไปลูกไปลูกโอเคสวยงามอย่างนี้แหละครับผมที่เฮียต้องการและรอคอยและลอยคอโอเคโอเคลูก ตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับเรียบร้อยโอเคสี่ตัวอ่าโล่งแล้วโอ้โหแถมมีแถมห้าตัว สิบสี่หมุนนะท่านผู้ชมคิดดูแล้วกัน เยอะจัดกันเลยมา ต้องมาแล้วแหละผมว่านะผมดอกนี้ เพราะว่าฟรีนี่โคตรจะเกลืออยู่หลายตานะมาแค่รอบไหนวะรอบสิบบาทไหม bet สิบอ่ะเออแต่อยู่แค่รอบเดียวเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลไหลๆเหมือนไหลเหมือนไหลวะรอบนี้คูณห้าแล้วท่านผู้ชมโอเคครับผมคูณหกสะสมคูณก็ได้นะครับไม่ต้องแตกเยอะก็ได้มา ขอคูณหนักๆแล้วก็ไปแตกตอนท้ายนะอ่าสองสามแถวอุ้ย มันจะแจกเยอะป่าม่วงล่องอกโอ้โหตัวแพงนะเมื่อกี้โอเคสี่ร้อยห้า เท่าไหร่วะโอ้ my god สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมท่านผู้ชมมันมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็คูณสิบเอ็ดไปแล้วนะ สวยงามไปเลยโกงไปเลยพูดกันเลย คิวช่องสองช่องสองติด A A ติดอะไร A ติดใจไหมลูก เยียบ อ่ามาสิบ หมุนสิบหมุนสิบหมุนมาสิบหมุนต้องมาแล้วดอกอัญชัน โอ้โหช่องเดียวนะน้องชมพู่มาขัดดวงนะขัดราบขัดขัดก้อยครับลาบก้อย <laughs> เพื่ออะไรกูมันมันหิวนะผมพูดแต่ของกินกูช่วงนี้แล้วก็เหนื่อยเหลือเกินจังหวะนี้นะไม่ค่อยมีอะไรขายดึกๆขี้ค้านไปเซเว่นไม่ใช่อะไร เก้าพันแล้วมาท่านผู้ชมยาวๆกันไป ยาวๆกันไปทีลูก โอ้โหป้า ป้าครับผม สิบเค พอนี่ลูกๆขอแค่ สิบเค นะป้าเอ่ย โอเคโอเคลูกโอเคป้าโอเคป้ามาเหอะมาเหอะครับผมเคมาเรียงรายและลายรอบจังหวะนี้ อ่าคูณยี่สิบนะครับผมแต่ว่าก็มัน น่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดนะผมได้มาหกหกสามสองสองก็โอเคอยู่นะเอาจริงๆนะครับผม เยอะเลยแหละไม่ได้โอเคเฉย เราต้องอย่าโลภเราต้องใจเย็นๆนะครับเล่นแบบอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อุ้ยเอเอเต็มจอเลยเมื่อกี้อุ้ยสวย ยาวๆยาวๆไปยาวๆไปลูกยาวๆโอ้โหวายโคตรสวยวายสวยจริงอันเนี้ย โอ้โหรูปปกกูได้แล้วโอ้โหแสงมันแรงทะแยงตาจังหวะนี้ฮัลโหลเบบีนะครับคานงคณาฟาดหน้าไปหนึ่งทีแม่ค้าว่าแจกเจไปหนึ่งดอก แล้วยังไงต่อเคมาเรียงรายและลายล้อม โอ้โห เอาดิ ลูกหลงอ่ะ อันนี้คือลูกหลงจากฟรีสปินนะหกเก้านะครับ ได้มากกว่าฟรีเมื่อกี้ แตกนอกแล้วเนี่ย โอ้โห ก็ได้ไปทั้งหมด อ่า เท่าไหร่วะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะท่านผู้ชม โอ้ my god กันเลยนะครับ ถือว่าช่วงเวลานี้โอเคเลยนะ ดึกๆแบบนี้นะผม เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผม ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะ ใครอยากเล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมาครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะท่านผู้ชมจ้า ก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม